สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้นะคะเราจะมายำมะไฟเอาแบบให้อร่อยให้แบบไฟแลบไปเลยค่ะยำมะไฟด้วยน้ำยำบองแตนน้ำยำบองแตนขวดฝาสีดำนะคะ เพราะว่าน้ำปลาร้าของเรามีสองสูตรสูตรฝาทองกับฝาสีดำแต่วันนี้เราจะใช้สูตรฝาดำนะจ๊ะ ใช้สูตรฝาดำเอามายำมะไฟวันนี้ยำมะไฟยั่วๆจ้ะ มาจ้ะอันดับแรกนะคะเราก็ เอ่อ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปสักนิดเดียวเพราะว่าน้ำยำของเรามันหวานอยู่แล้ว ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปสักหน่อยนึง พอได้หอมหอม นะคะ พอให้หอมหอม ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปสักนิดหนึ่ง ในน้ำยำของเรานั้น แล้วเราก็ ใส่ชูรสเพิ่มก็ได้หน่อยหนึ่ง ชอบน้อยใส่น้อยชอบมากใส่มาก ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้หลังจากนั้นเราใส่พริกป่นเจ๊แตนนะคะพริกป่นนี้แบบหอมมาก เด็ดสุดสะเดว ฉันต้องดูทิศทางพัดลมก่อนนะคะหวานๆถ้าเปิดพัดลมนะฮะ
ไปทางนู้น
นี่ใส่ลงไปเลยค่ะ อุ้ย พริกป่นเจ๊แตนนะคะบอกเลย วันนี้เราจะใช้พริกป่นเจ๊แตนแล้วก็น้ำปลาร้าน้ำยำของบองแตนนะคะนี่ หลังจากนั้น ใส่น้ำปลาลงไปสักหน่อยนึงเหยาะๆพอให้หอม หลังจากนั้นเราจะใช้น้ำปลาร้าสูตรยำนะคะนี่เปิดไว้แล้ว ฝาดำราดลงไปเลยจ้ะ อือหือ
ยอมใจพะนะ
ยอมใจสักสามช้อนโต๊ะ ใครบอกยอมใจจ๊ะ
คุณพึ่งอยากกิน
สักสามช้อนโต๊ะค่ะ อือหือ
ตื้อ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 
ตึ๊ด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 เออ ต้องบอกเลยว่าน้ำยำนี่นะคะมันมีรสหวานอยู่แล้วหน่อยนึงถ้าใครที่ใส่น้ำตาลเพิ่มก็ไม่ต้องใส่น้ำตาลเยอะ จริงๆไม่ต้องใส่เพิ่มเลยก็ได้ถ้าคนไม่กินหวานมากแต่แตนกินหวานไงแตนก็เลยใส่เพิ่มหน่อยนึง แล้วก็นี่ค่ะคั่วกิ้งคั่วกิ้งมัน <laughs> คลุกคลุกมันหน่อยให้น้ำตาลมันละลาย อุ้ยพริกป่นหอมมากค่ะคุณ พริกป่นเจ๊แตนนะเก้าสิบเก้าบาทนะทุกคนหอมมากสั่งเลยราคารวมค่าส่งนะคะเก้าสิบเก้าบาทนะ อือหือ ยำมะไฟนะวันนี้เรามีมะไฟ มานะจ๊ะ อือหือ นี่นะคะทุกคน ภาพสะดุดไหมคะ สัญญาณไม่ดีนิดนึงนะ ฟ้าฝนตกอยู่นะทุกคน สัญญาณไม่ดีใช่ไหม นะ
หืม ปกติแต่ว่า
เนี่ยในนี้มันสะดุด
ของเจ๊แตน
อืม ไม่เป็นไรนะคะทุกคน
อ๋อต้องใช้สาย สี่จี
ป๊าด คือแสบแบบ อืม
ตึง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 หมุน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 
นี่นะคะทุกคนหลังจากนั้น เราก็ใส่ มะไฟที่เราปอกเปลือกไว้นะคะ ก่อนที่จะปอกเปลือกมันจะเป็นแบบนี้ นี่คือมะไฟ แต่เราก็จะทำมะไฟแลบนะคะวันนี้
ทำยังไงนะ
ใส่ลงไปเลย อื้อหือ
พี่หมาน้อยบอกว่าพริกป่นหอมเหมือนเจ๊แตนนั่งอยู่ข้างๆโอ้
โอ้ ย ดีอ่ะ นี่ค่ะ สุดยอดค่ะบอกเลย สุดยอดค่ะบอกเลย ยำมะไฟวันนี้นะคะยำง่ายๆด้วยน้ำปลาร้าบองแตนนะคะเนี่ยสูตรยำสูตรฝาดำ จริงๆสูตรฝาทองก็ใช้ได้ แต่สำหรับยำเนี่ยโดยเฉพาะฝาดำมันจะมีรสชาติหวานหน่อยจริงๆไม่ต้องใส่น้ำตาลเลยก็ได้ ใครสนใจแอดไลน์มาค่ะที่ปักหมุดไว้นะคะขวดละเก้าสิบเก้าบาทนะคะ ถ่ายรูปไว้หน่อยเร็ว เนี่ย
เนี่ยทั้งเนี่ยเนี่ย
เนี่ยเออ
โห
นะคะโอ้โหสุดยอดอ่ะ โอ้โห อือหือน้ำแบบคือนัวมากยำเสร็จแล้วค่ะคราวนี้เราก็จะกินอันนี้ถ้าใครที่ชอบ หอมแดงเราก็ใส่ได้นะ
แต่ขอถ่ายไอ้ยำให้หน่อย
อือหือ
เออ
ถ่ายเลยถ่ายเลยอุ้ยนัวมากนี่นี่ขอถ่ายกับขวดยำหน่อย
ยั่ว หนึ่งสอง
อือหื
อืมเดี๋ยวมาใกล้ๆกันหน่อย
อ นะขยับมาขยับมากล้องเอากล้องขยับมานะคะต้องบอกเลยว่า น้ำนัวแน่ๆนะคะวันนี้ใช้พริกป่นเจ๊แตนนะคะกับ น้ำปลาร้าสูตรยำนะคะ มาใกล้ๆเลยมาใกล้ๆเลยเอามาใกล้ๆเลยใกล้ได้อีกใกล้ได้อีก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 เอาเอา
โอเค โอ้
เหมือนหมาหรือเปล่า มาค่ะทุกคน กินแบบนัวๆอุ้ยสวัสดีเจ็ดร้อยคนนะคะ อือหือ
อืม
อืมอร่อยมาก ทุกคน อ้าย
สุดเลยใช่ปะ
แซ่บมาก อืม อืม อือหือสุดอะหวานจัดไหมอือหือหวานเพิ่งกินตำลูกชิ้นมา
อืม ท่านเอาไหมคะ ท่านเอาไหมคะ
อือหือ
ท่านเอาไหมคะยำมะไฟ
คุณพี่ยำมะไฟไหม
ใส่จานแบ่งไป
แซ่บมากเลยอือหือ
อื
อื
ม
ม อืม สะพรึง นะคะบอกเลยสะพรึง อืม อืมพริกหอมมาก พริกป่นหอมมากน้ำปลาร้าคือนัวมาก อือหื
อื
อ
ม
ทำง่ายมากแค่ใส่พริกป่นน้ำปลาร้า ก็อร่อยได้แล้ว อือหือ
อืม
รุ่นนี้ไม่กลืนเม็ดเอ้ยไม่ไม่คายเม็ด อือหือื
อ มคือกินอย่างเงี้ยต้องซดน้ำตามด้วยเนาะคุณพี่เนาะ
อือหือ นัวอยู่แล้วเนี่ย อือหือ อยากมีไมค์ เอ เอส เอ็ม อาร์ มาให้ทุกคนได้ฟัง
อืม
ไอ้หวานเดี๋ยวไปซื้อไมค์ เอ เอส เอ็ม อาร์ มาดีกว่า
ติดคอติดติดอันนี้เลยใช่ไหมจะได้ยินชัดเจนเลยเนาะ
อืม เสียงกลืนดังลึดลึดเออ
เออ ของลูกมาไฟใช่ไหม
อืม อือหือ แซ่บมาก แซ่บหลายค่ะทุกคน ป๊าด
อืม
ป๊าด แซ่บปะสัน อือหื
อืม
อ ถ้วยบะแม่นหน่อยๆเด้อนี่ อือหือ
อืม
โอเค number one
อืม
แซ่บ อือหือ ถ้าเป็นหวานๆกินก็
อืม อุ้ยพี่แดนจำได้เลย
อืมลักษณะเขาคือถ้าแซ่บนะอืม
อืม อืม
อือหือ ไม่ต้องสงสัยว่าทำไม อือหือทุกคำมันแซ่บค่ะ
อืม
อืม มันก็แล้วแต่คนหรอกหวานเนาะ
ใช่
อืม ป๊าด พี่น้อง แซ่บแฮง อืม กิโลนึงก็กินหมดนะเนี่ยคนเดียว อืม
เป็นไหนเป็นไหน
แซ่บแฮง
จะหมดแล้วไหม
อืม อือหือ ขวดละเก้าสิบเก้าบาทนะคะ สองขวดส่งฟรีนะ อือหือ อืม พริกป่นก็เก้าสิบเก้าบาทราคารวมค่าส่งนะคะพริกป่นแต่ถ้าสั่งพริกป่นคู่กับน้ำปลาร้านะฮะ ส่งฟรีอยู่แล้วนะ อือหือ
ฮะเปรี้ยวปากเลยอะ
อือหือ อืมของมันต้องมีคู่กันสำหรับยำ นะคะ อือหือ อือหือ ปาดแซ่บ อืม อืม แซ่บแห้งพี่น้อง อือหือ อือหือ น้ำลายแตกมันบ่ น้ำลายแตกมันบ่ จวดจวด อือหือ
ด้วย
เผลอแป๊บเดียวจะหมดแม่นค่ะ อือหือ อือหือ ยอมค่ะสองอย่างนี้รวมกันเมื่อไหร่ปุ๊บ ยอม อีพ่ออีแม่ข่อยเอ่ย อือหือ กิโลหนึ่งได้เนี่ย โลหนึ่งได้เนี่ย มะไฟหนึ่งกิโลนะฮะ ยำมะไฟไฟแลบหนึ่งกิโล
กินผู้เดียวเด้อ
อืม
แซ่บ
คักบอ อือหือ
น้ำตั้งตัวนี้
อือหือ
ยอม
อือหือ ป๊าด กินหมดได้ยังไงอ่ะหนึ่งกิโลอ่ะ ถ้าไม่แซ่บทำไม่ได้นะหนึ่งกิโลข่อยกินผู้เดียวพี่น้อง ยำใส่น้ำยำ ใส่พริกป่นเจ๊แตน ป๊าดแซ่บหลาย แล้วถ้าใครมีสูตรตำอยู่ในมือ ยำสูตรตำก็ได้แต่สูตรยำนี่สำหรับยำโดยเฉพาะมันจะรสมันมีความหวานอยู่ในตัว อันนี้ตำแกงรส
โอ้ยพี่แตนพะนะ
โอ้ย พี่น้องโอ้ย คอยมาแซ่บเนี่ยโอ้ เว้ย เพีย
เพีย
แม่งกินหอดเปียกซะบ่หึ
ป๊าด
อืม แซ่บอ่ะ อืม ข่อยแซ่บแห้งอ่ะ โอ้ยพี่น้อง จะได้แซ่บแค่ปานนี้เอา ใครสนใจสั่งมาแอดไลน์มาเลยค่ะปักหมุดไว้แล้วนะคะ อือหือ แซ่บแห้ง
แพลนดู แพลนดูน้ำนะคะ
อือหือดูค่ะหมดเกลี้ยงขนาดไหนดูเอาค่ะ
อ
อือืหือ
ม
พี่น้องสั่งมาเลยค่ะไม่ผิดหวังแน่นอนติดครัวเรือนไว้ค่ะรับรองไม่ผิดหวังนะคะ สนใจสั่งมาค่ะ